วันนี้มาเอ่อเป็นดีเจครับดีเจจริงๆแล้วเนี่ยจะมีดีเจคนหนึ่งที่เล่นเก่งกว่าเยอะเลย ชื่อว่าดีเจพอลลี่ฮะวันนี้ก็เหมือนมามาเป็นร่วมยินดีนะร่วมเป็นเป็นเกียรติมาร่วมยินดีกับงานเปิดตัวเสื้อผ้าคอลเลคชันใหม่ของมาร์คจาคอบนั่นเองครับผมก็ดีใจครับดีใจ
ปกติมันก็เป็นอยู่แล้วหรือว่าไง
จริงๆอาจจะไม่ถึงแผ่นไวนิลถ้าเปิดเพลงแบบที่อัดมาอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยมันไล่ไปอย่างเงี้ยเออเงี้ยทำได้เออแต่มาเปิดแผ่น scratch scratch ของเขาเนี่ยอันนี้นับนับถือจริงๆไม่ถึงขั้นนั้นอะไรเงี้ย
แต่ที่จริงมีใช่ไหม
ก็ผมรู้สึกหมองมากผมเลยต้องเต้นไงครับ
เต้นไปด้วย
เต้นไปด้วยเอออะไรเงี้ยเชียร์ไปด้วย กลัวคนดูจะแบบเหนื่อยอะไรเงี้ย
มีอยู่ที่บ้านเหมือนกันเหรอ
ก็มีมีครับมีเครื่องมันถูกครับไม่แพง
คือยังไงฮะชอบหรือว่าหลงเลย
ชอบครับชอบบางทีแบบเอออารมณ์แบบคนเดียวเงี้ยก็อยากจะเล่นเพลงสนุกๆอะไรบ้าง
แต่จริงจังเลยไหมเนี่ย
ไม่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 น่าจะไปรอด เห็นตัวอย่างแล้วเมื่อกี้
ค่ะล่าสุดมีข่าวว่าเราไปรับน้องญาญ่าที่จุฬา
โอ้ ไม่ไม่น่าจะใช่ผมแล้วแหละ <laughs> นั่นเป็นแม่น้องนะครับผมเออ
แบบแม่เรียนอะไรไปแถวจุฬาไหมคะ
ไม่นะครับไม่นะครับ ถ้าอาจถ้าขับผ่านอ่ะเพราะมันทะลุได้ไงทางจุฬาจากมาทะลุมาอังรีดูนังอะนะทะลุได้อันนั้นก็จะใช้เป็นทางลัดไม่มีแต่ไม่ไม่ไม่น่าจะมีครับ
ผ่านมีแต่ไม่ไปรับ
ไม่ไม่เคยรับน้องครับไม่
ไม่จอดรอน้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับไม่ครับ
ชอบที่ขับผ่าน
ขับผ่านไปกับพี่กู้นะ ไปเลยเออพี่ก็ขับ
มีข่าวกับมาร์ชจุฬาวุฒิ
นี่ไม่รู้ครับไม่ทราบ
มาร์ชออกมาประกาศว่าแบบ
ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
ตกใจไหมตอนนี้รู้แล้ว
ไม่ไม่ตกใจเขาขำๆอยู่แล้วไงผมไม่ไม่มีอะไรแล้วผมมีส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้ว
เขาไม่ได้ซีเรียสอะไร
ไม่มี
มันจะแบบกระเทือนแฟนคลับจ๋าเราไหมแบบเอ็น วาย เอ็น วาย
ไม่หรอกครับไม่หรอกครับ ก็ไม่ไม่ไม่มี
ก็จะเป็นกันไปก่อน
ครับผม
แต่ว่า
ข่าวว่า โอ้ อันนี้เป็นกระแสมาบอกว่าแอบมั่นกับน้องยาย่า
โอ
มันยังไง
้ ไม่มีครับไม่มีมั่นเมื่ออะไรไม่มีนะนี่เป็นแค่เหมือนพี่น้องกันมากกว่านะก็ไม่ไม่ไม่ขนาดถึงมั่นหรอกครับผมเออ ฮะ
ข่าวนี้พอได้ยินไหม
เพิ่งได้ยินวันนี้ครับ
มีค่าแบบผูกข้อมงข้อมืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีอันนั้นน่าน่าจะเป็นสายสิญจน์มากกว่า ใช่
โยงโยงกันไปอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มีอะไรครับไม่มี
เป็นงานบุญไหมน่าจะเป็นงานบุญไหม
ถ้าเห็นเป็นพวกสายสิญจน์อะไรเงี้ยก็ถ้าเป็นพระอาจารย์ผูกอะไรให้ก็น่าจะเป็นงานบุญมากกว่า แต่ถ้ามั่นกันนะไม่มีครับ เก็บเงินก่อนพี่
เก็บเงินไปทำอะไร
ไม่เก็บเงินไว้แล้วถ้าจะมั่นใครก็ต้องเก็บเงินก่อนไง
นานไหม
ฮะ ก็รออีกสักพักครับ ผมว่าหาก่อน
เก็บเงินได้เราจะไปขอใคร
นั่นน่ะสิครับนั่นน่ะสิครับมันปัญหา หาก่อน หาคนมั่นก่อน
แต่
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ละคร
โฟนอินนะเดี๋ยวเปิดให้ดูหนึ่งงานซึ่งงานนี้เนี่ยเป็นงานปิดงานปิดก็แปลว่าเป็นงานที่ไม่ได้เชิญสื่อมวลชนนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยก็เห็นว่าเราเนี่ยมีฐานแฟนคลับของณเดชน์ยาย่าเยอะมากก็เลยเชิญนะคะ
อืม
ทีวีพูหนึ่งสำนักแล้วก็ช่องสามซึ่งต้องไปอยู่แล้วกับการทำเขาเรียกว่าเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็เก็บงานนี้มาฝากคุณผู้ชมกันตัดตอนมาเฉพาะตอนที่ณเดชน์เลยนะเป็นดีเจเปิดเพลงนะคะงานนี้เนี่ยเป็นแฟรนช์โชว์งานมา
ค่ะ อืม
by ไมจาคอบนะคะซึ่งงานนี้เขาบอกว่าเป็นงานที่หนุ่มณเดชน์เนี่ยมาเปิดเพลงแล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับดีเจ
เออ
แต่ว่าสาวยาย่าเนี่ยที่มาร่วมงานนี้เนี่ยมาให้กำลังใจโดยเฉพาะซึ่งเนี่ยปุ๋ยนำข้อมูลทั้งหมดที่มาเล่าเนี่ยนะคะมาจาก Facebook ของณเดชน์ยาย่า Home at พันทิปซึ่งเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ที่เป็นแฟนคลับของยาย่าณเดชน์เนี่ยอยู่ใกล้
ค่ะ
จุดที่มองเห็นยาย่าชัดมากก็เลยสังเกตพฤติกรรมของยาย่าขึ้นมาเขาบอกว่าระหว่างที่พี่หมีก็คือแบรี่เนี่ยนะคะหนุ่มณเดชน์ของเรากำลังเปิดเพลงอย่างเมามันบรรดาแฟนคลับแล้วก็เซเลบก็ต่างมุ่งความสนใจไปที่เวทีด้านหลังที่มีดีเจแบรี่เล่นเพลงอยู่
อืม ค่ะ
ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีคนสังเกตเห็นว่าน้องยาย่าเนี่ยเดินเฉียดไปเฉียดมาเฉียดไปเฉียดมาอยู่แถวเวทีนั้นพร้อมกับแม่ปาแล้วก็แม่แก้วนะณเดชน์อยู่บนเวทียาย่าอยู่ใกล้เวทีนั้นกับแม่ตัวเองแล้วก็แม่ณเดชน์แล้วก็คณะเพื่อนที่เดินทางกันมาทุกคนเนี่ยก็เลยยิ้มพร้อมใจกันแล้วก็เชียร์ให้น้องยาย่าเนี่ยขึ้นไปบนเวทีไปหาพี่ณเดชน์สิขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วคนก็เชียร์กันใหญ่ด้วยความโชคดีที่คนที่กำลังพิมพ์ข้อความตรงเนี้ยที่กำลังมาเล่าเนี่ยนะคะอยู่แถวนั้นพอดีก็เลยได้เห็นอาการที่น่ารักของน้องยาย่าของเราว่าเกิดอาการที่แบบยิ้มเข
อืม ค่ะ เออ เออ ค่ะ เขิ
ิ
นเออ
นๆ แต่ก็ไม่ได้ขึ้นไปแต่อย่างใดแต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าหนุ่มณเดชน์ที่กำลังตั้งใจอยู่ในการเปิดเพลงอะไรเนี่ยนะ
เออ ค่ะ อืมอืม
ก็ไม่ได้เห็นว่าน้องยาย่าเนี่ยมายืนอยู่ข้างๆ
เออ
ก็มัวแต่ยุ่งในการเปิดเพลงเปิดแผ่นอยู่เขาก็เลยบอกว่าไม่น่าแบบอยากจะลองคิดเพิ่มดูว่าสมมติหนุ่มณเดชน์หันมาเจอยาย่าที่อยู่ข้างเวทีเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเอออันนี้ก็เอาคำบรรยายทั้งหมดมาจากณเดชน์ยาย่า
ค่ะอืม อืม เออ ค่ะ
Home at พันทิปนะคะปุ๋ยไม่ได้ไปงานเองแต่ว่าเล่าตามที่เขามาคอมเมนต์
อืม ค่ะคนที่อยู่ในเหตุการณ์เออ
นะคะอ่ะ เออนะ ก็เดี๋ยวตัดตอนมาบางส่วนบางตอนของหนุ่มณเดชน์โดยเฉพาะเลยนะคะงานนี้แฟรนช์โชว์งานมา
ค่ะ
by มาจาขอบค่ะ
แขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน มาร์คจาคอบนะครับวันนี้นะมีแฟชั่นเซ็ตของเราส่งตรงมาจากต่างประเทศ
อืมนะก็ตัดตอนมาเฉพาะหนุ่มณเดชน์โดยเฉพาะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็จะเป็นแบบแฟชั่นโชว์ของพวก
ค่ะ อืม แฟชั่นโชว์เดินแบบกันไปใช่ไหมอืมค่ะ
นางแบบในแบบต่างประเทศอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าที่ปุ๋ยเล่าให้ฟังเมื่อกี้แหละว่าสาวยาย่าเนี่ยเขาไปเหมือนกันแล้วก็ณเดชน์เนี่ยใส่เสื้อแดงใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม
สาวยาย่าเนี่ยเขาต้องไปเป็นแพ็คคู่เป็นทีมเดียวกันนะก็ใส่ชุดสีแดงเหมือนกันแฟนคลับก็อินเหลือเกินงานนี้ก็เก็บภาพกันมานะที่สาวยาย่าเนี่ยไปให้กำลังใจแบบติดขอบเวทีกับแม่แก้วแม่ปาเลยอันนี้ก็ถ่ายรูปร่วมกันนะก็น่ารักมากเป็นงานปิดซึ่งก็น่าจะมีแฟนคลับได้เข้าไปบางส่วนนะคะเพราะว่าก็จะมีภาพที่ออกมาแล้วก็ขอบคุณภาพของแฟนคลับด้วยที่ปุ๋ยก็ยืมมาเปิดในรายการกันนะเพราะว่าก็ไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาเยอะเท่าไหร่ตรงสาวยาย่าก็ไม่ได้เก็บได้มานะคะอ่านี่ก็เป็นครอบครัวสุขสันต์มาเชียร์พี่แบรี่กันพี่หมี
เออ ค่ะ เออ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะอืม เนาะ ค่ะ เออ
เออ น่ารักจังเลยแฟนคลับบางคนที่ได้ไปก็เล่าบรรยายมาซะแบบ
แบบมีความสุขอ่ะอินไง
เออเราก็เล่าตามเขาเนี่ยแหละเพราะว่าเราไม่ได้ไปนะ เออน่ารักดีสองคนนี้ก็ไปให้กำลังใจพี่ณเดชน์กันเออนี่ไงอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันก่อนขอบคุณนะคะสำหรับโดนัท
ค่ะ
Miracle Perfecta Slim ใครที่อยากจะรูปร่างดีเหมือน